สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแอมมี่นะคะ และ
พี่เทอมครับผม
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปพร้อมกันค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับคอนเทนต์นี่เยอะมากจริงๆเลยนะครับทั้งเรื่องการเรียนการกินอยู่แล้วก็แบบการใช้ชีวิตประจำวันในมหาลัยนะครับผมใครสนใครสนใจสาขานี้นะครับพลาดไม่ได้จริงๆเลยนะครับ
โหฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่เทิมถ้าอย่างนั้นทุกถ้าทุกคนพร้อมแล้วไป
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในห้องแลบคอมนะครับผมซึ่งจะเป็นห้องที่เราใช้ในการเรียนวิชา programming ต่างๆนะครับซึ่งในแต่ละเครื่องนะครับเราก็จะมีการลงซอฟต์แวร์แล้วก็โปรแกรมต่างๆให้น้องไว้เรียบร้อยแล้วครับถ้าสมมติว่าน้องไม่ได้พกแล็ปท็อปมาหรืออะไรก็ตามนะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผมทางคณะมีเตรียมพร้อมมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ที่พี่เทิมบอกว่ามีเรียนวิชา coding เนี่ยตลอดสี่ปีในสาขานี้เราจะได้เรียนภาษาอะไรกันบ้างเหรอคะ
โอ้ดังนั้นก็เดี๋ยวรอไปดูกันได้เลยครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราจะเข้ามาดูเรื่องหลักสูตรกันนะครับผมซึ่งในหลักสูตรนะครับทางเราจะมีหลักสูตรสี่ปีที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับตอนแรกนะครับปีหนึ่งนะครับเราก็จะเรียนพวกวิชาพื้นฐานครับเป็นพวกฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็อังกฤษนะครับผมแต่ว่าเราจะมีวิชา core ที่เราสำคัญมากๆนะครับก็คือเป็นวิชาพวก coding นะครับเราจะเรียนอยู่สองภาษาด้วยกันครับปีหนึ่งปีหนึ่งเราจะเรียนคือเป็น Java กับ Python นะครับผม ส่วนด้านปีสองนะครับเราจะเริ่มลึกลงไปเรื่อยๆครับผมเราจะเรียนเลขที่สำคัญสำหรับการเรียนคอมนะครับเช่นสถิติหรือว่า Linear Algebra ครับแล้วเราก็จะมีวิชาคอมด้วยนะครับเช่นอัลกอริทึมครับผม ทางปีสามนะครับเราก็จะยิ่งลึกลงไปอีกครับ ทางปีสามนี่คือเราจะเรียนพวกเอ่อ computational theory แล้วก็จะมีเป็นวิชาผู้วิชาเลือกที่เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ส่วนทางปีอ่าปีสาม summer นะครับเราจะมี internship ครับผม เราจะมี internship เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับซึ่งทางปีสี่เราจะมีให้คุณมีสิทธิ์ต่อ internship เป็นหกเดือนในการเรียนสหกิจนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่อยากทำเป็นทำโปรเจกต์ก็ได้นะครับ
ฟังดูแล้วเนื้อหาค่อนข้างจะเข้มข้นเป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าคนที่ไม่มีพื้นฐานแต่สนใจด้าน coding เนี่ย สามารถเรียนได้ไหมคะ
โอ้ถ้าไม่มีพื้นฐานครับเรียนได้แน่นอนครับเพราะว่าเราเข้ามาปีหนึ่งนะครับคืออาจารย์สอนให้หมดตั้งแต่เบื้องต้นพื้นฐานเลยครับตั้งแต่ Print Hello World เลยครับ ถ้าสมมติว่าใคร มีติดขัดอะไรนะครับไม่ต้องเกรงใจถามเพื่อนได้ครับถามอาจารย์ได้ครับอาจารย์นี่ถือว่าใจดีมากเลยครับผม
นอกจากนั้นหลังเรียนภาษา Python ในเทอมหนึ่งจบแล้วเนี่ย เราจะได้ทำโปรเจกต์เกมร่วมกับเพื่อนอีกด้วยค่ะ ซึ่งเกมที่เพื่อนๆทำออกมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเกมที่เพื่อนๆได้ทำขึ้นมากันเลยดีกว่าค่ะ
เกมที่พวกเราพัฒนาขึ้นนะคะ ชื่อว่าเกม Chula Life ค่ะ โดยลักษณะของเกมเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยเดินไปตาม map และผ่านอุปสรรคต่างๆ ภายในเกมไปจนถึงจุดมุ่งหมายค่ะ โดยอุปสรรคภายในเกมนะคะ จะเป็นด่านที่ขึ้นมาและให้ผู้เล่นเลือกตอบคำที่ถูกต้องค่ะ โดยในแต่ละด่านเนี่ยเราก็จะมีคำศัพท์ที่ถูกต้องใบ้ไว้ให้ ซึ่งในกรณีที่ผู้เล่นตอบถูกหมดทุกคำถามเนี่ยก็จะไปถึงด่านสุดท้ายค่ะ แต่ในกรณีที่ผู้เล่นตอบผิดดังคลิปนะคะ หัวใจก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ จนขึ้นคำว่า Game Over ในท้ายที่สุดค่ะ
ครับ โดยเราจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ วิธีการทำอะไรพวกนี้ในคาบเลยนะครับ โดยเราจะสามารถเรียนตอนแรกเราจะเรียน Python เบื้องต้นก่อน เสร็จแล้วเขาก็จะมา transition เป็นพวก โอ โอ พี นะครับ ก็คือ Object Oriented Programming นะครับ โดยเราจะใช้ความรู้พวกนี้ในการสานต่อทำ Pygame นะครับ โดยอาจารย์เขาจะให้เอ่อหัวข้อมานะครับ เป็นการทำเกมโดยที่เราจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเกมนะครับ โดยอันนี้ครับเป็น Text or Die ซึ่งเราก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับว่าเล่นยังไงอ่าซึ่งเราสามารถมาเรียนเองได้เลยครับในสาขา
หลังจากที่น้องๆได้รู้หลักสูตรของหลักอ่าสาขา Computer Science ของเราแล้วนะครับ เราก็จะมาดูเรื่องการสอบเข้ากันนะครับ ซึ่งเราก็ผมก็รู้ว่าหลายๆคนนะครับ ก็สนใจในการเข้าสาขานี้กันมาแล้วนะครับ เราก็จะมีทั้งหมด สาม รอบด้วยกันนะครับ รอบแรกนะครับก็จะเป็นรอบ portfolio นะครับ ซึ่งเป็นรอบเก็บผลงานนะครับ จะเป็นพวกเอ่อค่ายสวนต่างๆ hackathon ต่างๆ แล้วก็ผลงานโปรเจกต์ที่ว่าเราได้ทำไว้ในช่วงเอ่อที่ผ่านมานะครับ ส่วนทางรอบสองนะครับ เราสามารถไปเช็คได้ผ่านเอ่อผ่าน mytcat dot com นะครับ ซึ่งจะเป็นพวกโควต้า เช่นโควต้านักกีฬา หรือว่าจะเป็นโควต้าสาธิตจุฬาต่างๆนะครับ เราสามารถไปเช็คได้ผ่านเว็บไซต์นะครับผม
ส่วนในรอบที่สามนะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์จากปีที่แล้วนะคะ โดยปีที่แล้วเนี่ยเราจะใช้เพียงแค่ ที แกด กับ ที แพท สามใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้คะแนน A level เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ ก็คือมี A level คณิตหนึ่งแล้วก็ A level ภาษาอังกฤษค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ คือค่าเล่าเรียนแล้วก็ทุนการศึกษานะครับผมมีรายละเอียดเป็นไงบ้างครับผมเรียนนี้
ได้เลยค่ะสำหรับค่าเทอมสาขา Computer Science นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อเทอมค่ะ แต่ทางคณะและทางมหาวิทยาลัยก็มีทุนการศึกษาสนับสนุนให้แก่นิสิตที่มีคุณสมบัติตรงตามทุนแต่ละประเภทค่ะ เช่น ทุนกยศ ทุนอุดหนุนการศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ และยังมีทุนอื่นๆอีกมากมายน้องๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Student Affairs Science C U ค่ะ
อืมแล้วค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าค่าข้าวอาหารค่าค่าอาหารที่โรงที่มหาลัยนะคะ ก็ราคาเป็นมิตรต่อทุกคนมากๆเลยค่ะ แถมยังอร่อยอีกด้วยนะคะ
อื
แล้วค่าเดินทางเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ถุง
ม ถ้าด้านค่าเดินทางนะครับผมว่าราคาโอเคเลยนะครับ โดยที่เราสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที นะครับมาลงสถานีสามย่านได้นะครับ แล้วก็สามารถเดินมาถึงคณะได้เลยครับ ส่วนว่าถ้าสมมติว่าเราอยากไปที่ไหนก็ตามรอบๆสามย่านหรือสยามนะครับ ทางจุฬาจะมีบริการรถบ๊อบให้นะครับ ทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับผม พูดกันมาหลายหัวข้อแล้วนะครับผมก็คงจะเหนื่อยกันมานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องภาคของคณะเรา ซึ่งนะครับในห้องภาคของเรานะครับ ก็จะมีเป็น co-working space ที่มีหลาย ๆ อย่าง เตรียมพร้อมให้เด็กนักนิสิตนักศึกษานะครับ อย่างแรกเราก็จะมีบอร์ดเกมนะครับผม ส่วนทางนี้นะครับเราก็จะมีเป็นที่อ่านหนังสือนะครับมากมายนะครับ รวมถึงว่าเป็น co-working space ที่มีปลั๊กเตรียมพร้อมไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมไว้สำหรับไว้อ่านหนังสือได้นะครับ ส่วนใครอยากพักผ่อนนะครับ ก็จะมีมุมพักผ่อนเล็ก ๆ น้อย ๆ ตรงนี้นะครับผม ครับผมส่วนทางที่เหลือนะครับ จะเป็นที่ co-working space ที่มีโต๊ะเพิ่มอีกมากมายนะครับรวมแบบมีถ้วยรางวัลแล้วก็เชลฟ์หนังสือเล็กๆน้อยๆให้นิสิตนักศึกษาได้อ่านกันครับ
กลับมาที่หัวข้อสุดท้ายของพวกเราในวันนี้นะคะ ซึ่งนับได้ว่าเป็นประเด็นสำคัญเลยก็ว่าได้ นั่นคือเอ่อเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง จบแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง แล้วก็ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์และพร้อมจะตอบทุกข้อสงสัยที่ทุกคนถามมาแล้วค่ะเอ่อพี่ช่วยแนะนำตัวแล้วก็ชั้นปีได้ไหมคะ
เอ่อพี่ชื่อดิวนะครับอยู่วิทย์คอมปีสี่ครับ
แล้วผมได้ยินมานะครับว่าก่อนจบนะครับพี่ต้องมีการฝึกงานใช่ไหมครับพี่ช่วยอธิบายคร่าวๆแล้วก็แบบขอประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ว่าฝึกงานนี่ได้อะไรแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงๆรุ่นของพี่มันมันไม่ได้บังคับฝึกงานแต่ว่าแต่แต่พี่ก็เป็นคนที่ไปฝึกงานเนาะก็จากคนที่ไม่รู้อะไรเลยเข้าไปก็โห ออกมาเป็นอีกคนหนึ่งเลย
อื
ใช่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 ก็ได้ถึงมันถึงมันจะไม่รู้ทั้งหมดแต่มันก็ก็ได้ออกมาเยอะพอทำงานเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ม ครับผม
ใช่ใช่ใช่พื้นฐานก็แน่แน่นขึ้นเยอะเลยถ้าเข้าไปฝึกงาน ใช่ใช่มีอะไรสงสัยก็ถามพวกรุ่นพี่ในบริษัทเอาประมาณนี้ครับใช่ใช่
อืม
แล้วการฝึกงานในระหว่างเรียนเนี่ยเอ่อมีข้อดีอะไรบ้างที่สามารถนำไปใช้ในการ ทำงานจริงได้บ้างคะ
อืม ก็ ต้องดูก่อนนะว่าเราจะไป อยากทำงานสายไหนบางคนก็อยากลองฝึกงานให้มันแบบครบทุกๆสายแล้วก็ไป เอาเลือกที่ตัวเองชอบแล้วก็ค่อยทำงานสายนั้นเนาะแต่ว่าพี่ หลักๆชอบชอบชอบ dev อยู่แล้วก็คือทำแบบว่าทำแต่เว็บทำแต่เว็บ dev เลยก็ เวลาฝึกงานก็สามารถแบบว่าเอาเอาประสบการณ์ที่ฝึกงานไปทำงานจริงได้เลยก็ไปทำสายเว็บทำ front-end back-end ทำอะไรอย่างงี้ก็ ใช่ใช่มันก็มันก็มันก็ได้ใช้จริงๆ ใช่ ครับ
อืมแล้วพี่มีคำแนะนำอะไรสำหรับน้องๆที่ว่าแบบในการหาสายงานที่ใช่ไหมครับ
อ่าก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ตัวเนาะว่าตัวเองชอบสายอะไรควรจะไปสายไหนก็เข้ามาปีแรกเนี่ยก็ ลองคำถามอาจารย์ดูว่า นี่นี่ขอลองทำงานนี้หน่อยได้ไหมครับขอลองทำงานนี้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจารย์เนี่ยเขาพร้อมพร้อมต้อนรับเราอยู่แล้วแหละพร้อมพร้อมให้เราช่วยงานอยู่แล้วใช่ใช่ก็ลองไปจับหลายๆอย่างจะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็ ก็ก็ไปทางนั้นไปให้สุดเลย
อืม
ใช่ใช่
ครับ ครับผมพี่คิดว่าในอนาคตเนี่ยครับจะมีสายงานใหม่ๆอะไรที่น่าสนใจที่เด็กควรดูเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
อ่าก็หลักๆพี่คิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็น คิว เอ ครับทำ tester ครับ
ครับผม
อ่าเพราะว่าอ่าสำหรับใครที่ชอบแบบว่าชอบจับผิดแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความรอบคอบหน่อยก็เชียร์ให้มาทำ คิว เอ ครับเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องเขียนโค้ดเองเนาะแล้วก็เราแค่เอาโค้ดของคนอื่นมา test ประมาณนั้นถ้ามองแบบง่ายๆ
อืม
ใช่ใช่แล้วก็พอเราเจอ bug ปุ๊บเจอข้อผิดพลาดปุ๊บเราก็ไม่ต้องไม่ต้องแก้เองเนาะเราก็ส่งคืนให้เขาแก้ใช่ใช่ใช่
อืมครับผม
ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับ
ครับ
แล้วพี่คิดว่า Comsci จุฬานี่ดียังไงแล้วก็ทำไมถึงน้องๆถึงต้องมาเลือกที่เลือกเลือกเรียนที่ Comsci จุฬาค่ะ
อืมพี่ว่าน่าจะเป็น เรื่องโอกาสในการทำงานเนาะมัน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 ดี แบบว่า สมมุติว่าเรารู้ตัวแล้วอยากทำงานแค่ประมาณแบบเดินไปหาอาจารย์ว่าอยากทำงานนี้ทำงานนี้เดี๋ยวเขาก็ช่วยหา job ให้เราทำอะไรประมาณเนี้ยครับใช่ใช่แล้วของเราเนี่ยงานก็ไม่ใช่งานแบบว่างานไก่กาเนาะเป็นงานแบบว่าทำให้คณะทำให้มหาลัยหรือไม่ก็บางคนก็ได้ทุนไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกลับมาเลยโอกาสก็ก็ดีมากใช่
แล้วก็พี่ช่วยนิยาม com sci ให้หน่อยว่าเราเรียนอะไรครับแล้วก็เราเรียนเนี่ยเราเรียนเพื่ออะไรปูพื้นฐานเรื่องอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอานิยาม com sci ก่อนเนาะ com sci เนี่ยก็คือ เราจะเรียน เน้นไปที่เรียนเลขซอฟต์แวร์แล้วก็วิชาวิทย์พื้นฐานเป็นหลักเนาะใช่
ครับ
ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยจะแทบไม่ได้ไปแตะเลย ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อะไรนะครับ
แล้วก็เรียนเรียนเรื่องอะไรบ้างแบบโดยสำคัญสำคัญว่าวิชาสำคัญสำคัญที่ว่าเราเรียนไปแล้ววิชาเหล่านั้นอ่ะเราเรียนไปแล้วมันช่วยอะไรบ้างแบบช่วยอะไรกับเรา
อ๋อ ก็ วิชาที่สำคัญสำคัญก็จริงๆมันก็จะอยู่ในหลักสูตรเราอยู่แล้วแล้วก็จะมีพวกวิชาเลือกอะไรพวกนี้ก็จะสำคัญสำคัญสำคัญเกือบน่าจะสำคัญทั้งหมดเลยอ่าก็ ทำไมที่มันสำคัญเพราะว่าบางบริษัทเนี่ยแบบว่าเขาจะมี require ไว้เนาะว่าเราผ่านวิชานี้ผ่านวิชานี้มาหรือยังอ่าถ้าเราอยากทำงานอันนี้ก็ไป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 ลงวิชานี้มาจะได้ผ่าน
ครับผม
require ของบริษัทนั้นๆอ่า
แล้วขอคร่าวๆแต่ละปีเนี่ยครับเรียนเนื้อหายังไงบ้างเช่นปีหนึ่งเรียนยังไงปีสองปีสามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าได้ครับหลักๆปีหนึ่งเนี่ยก็จะปูพื้นฐานก่อนทั้งหมดให้มันให้ทุกคนความรู้เท่ากันเนาะแต่ว่าปูพื้นฐาน
ครับ
วิทย์เป็นเป็นวิทย์พื้นฐานกับคอมพื้นฐาน แล้วก็พอปีสองเนี่ยก็จะเป็นจะจะเริ่มมาลึกลึกมาที่คอมแล้ว
ครับผม
ครับก็จะเป็นพื้นฐานของคอมจริงๆเป็นคอมจริงๆส่วนปีสามเนี่ยก็คือจะหลักจะเน้นไปที่วิชาเลือก
ครับผม
ใช่ใช่ใช่ก็เราชอบสายไหนอยากทำสายไหนก็ไปเลือกวิชานั้นเลยใช่ใช่
ครับผม
อืมส่วนปีสี่เนี่ยก็ จะมีให้เลือกเป็นสหกิจกับโปรเจกต์จบเนาะก็ให้เลือกเอาเลยว่า อยากอยากอยากทำแบบไหนใช่ใช่
พี่คะมีวิชาภาควิชาไหนที่พี่ชอบมากที่สุดแล้วก็ มีวิชาไหนที่รู้สึกว่ายากมากที่สุด
ที่พี่คิดว่าชอบมากที่สุดน่าจะเป็นอ่า โอ โอ ครับ Object Oriented Analysis and Design ใช่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่ามันวิชานั้นมันสอนให้เราแบบทำงานจริงแบบได้ได้ทำงานจริงด้วยแล้วก็ อาจารย์น่ารักด้วยครับแบบว่านิสัยดีเป็นกันเองครับใช่ใช่ใช่ชอบวิชานี้สุดๆละ แต่ที่ไม่ชอบเลยน่าจะเป็นหรือหรือคิดว่ายากก็ได้อะ วิชาที่ที่คิดว่ายากเลยน่าจะเป็นอ่า Comsys ครับ เพราะว่า รู้สึกว่าหลังๆเรียนมาก็ช่วงแรกๆแบบยังง่ายอยู่แต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว เริ่มไปเริ่มลึกเริ่มเขียนภาษาเครื่องเริ่มอะไรเริ่มงงๆแล้วครับ
สุดท้ายนี้เอ่อพี่มีอะไรจะฝากสำหรับคนที่สนใจจะเข้าเรียนสาขา Computer Science ไหมคะ
อ่าก็ น้องๆที่จะเข้านะครับก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้มันเข้ามาไม่ได้ยากขนาดนั้นครับก็ช่วยๆกันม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 ันได้อยู่แล้วครับขอบคุณครับ